เด็กคนหนึ่งทำงานเพื่อเลี้ยงครอบครัว เพื่อองค์กรขนาดใหญ่ ให้มีผลงานโดดเด่น ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีไปยังมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC ไทสีเกด ชาแนล สู่คู่สู่คนนะครับเด้อ สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่อยู่ทั้งในและนอกประเทศสู่คู่สู่คน ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง ขอบคุณที่มากดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ไทสีเกดชาแนล คลิปนี้สิมาปลุกบรรดาแอนตี้ให้ตื่นครับ ตื่นจากความฝัน ตื่นจากการมโน หันมาลืมตา เบิ่งความจริงที่เป็นอยู่ตรงหน้า ดึงสติครับ ดึงสติให้อยู่กับปัจจุบัน อย่ามัวแต่ไปนอนเฟ้อเพ้อฝัน ลมๆ แล้งๆ ว่าลูกฉันเป็นแบบนู้น ว่าลูกฉันเป็นแบบนี้ อย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้น แม่นหยังครับ กลุ่มแอนตี้บางส่วน ไม่ใช่รักในเด็ก บ่ฮักในเด็กน้อย บ่ฮักในองค์กรที่เด็กน้อยอยู่ จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น มาจากกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เสียผลประโยชน์ กับความตั้งอกตั้งใจว่าสิมากอบว่าสิมาโกย กับเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่สร้างสรรค์ผลงานอันโดดเด่น มีชื่อเสียงดังก้องฟ้า ณ ปัจจุบัน นั่นคืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เมื่อเสียหลัก โซซัดโซเซไป ไปหาเด็กน้อยอีกคนหนึ่งบาดนี่ ไปหาเด็กน้อยอีกคนหนึ่ง ซึ่งเด็กที่เข้ามาใหม่นี่ ส่วนหลายครับ กลุ่มนี้สิเข้าไปหาเพื่อหยัง เพื่อไปเกาะเป็นกลุ่ม เพื่อไปเป่าหู พอเด็กน้อยมาใหม่ยังบ่ทันฮู้เรื่องฮู้ราวอิหยัง ยังบ่ประสีประสา สามารถจะชักจูงง่าย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเด็กน้อยคือกันว่า ดังอ่อนบ่ ให้เขาจูงง่ายบ่ แบบนั้นครับ มันเป็นไปตามนั้น ถ้าคนหัวดื้อ คนหัวแข็ง คนที่บ่อ่อนโอนโยนไปนำเขา มันกะบ่เข้ามาเด้ครับ มันต้องเอาคนที่มีจริตเหมือนกัน มีนิสัยใจคอคือกัน มักในทางเดียวกัน มันถึงจะอยู่ได้ บรรดากลุ่มนี้ กลับไปเว้าเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปิน คือจั่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ให้ผู้นี้ฟัง มันเป็นมาจั่งซั้น เป็นมาจั่งซี้ เป่าหูเขาบาด ถ้าอยากเด่น อยากดี อยากดัง ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ คือกรอกเข้าทุกวัน กรอกเข้าทุกวัน น้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อน นับประสาอิหยังกับหัวใจเด็กน้อยที่มีความคิดยังบ่ทันก้าว แต่อยากจะมีชื่อเสียงที่เด่นที่ดัง มันก็เลยเกิดการมโนขึ้น สร้างภาพขึ้น เพื่ออยากจะให้ตัวเองดูดี อยากจะให้ตัวเองดูเด่นกว่าใคร อยากจะให้คนอื่นจับตามอง แต่สิ่งที่เฮ็ด สิ่งที่กระทำนั้น มันไม่ใช่หนทางแห่งความสำเร็จของเด็กน้อยคนนั้น มันเป็นการสร้างให้เด็กน้อยคนหนึ่งด้อยค่าลงอย่างเห็นได้ชัด จากคนกลุ่มนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ไปนำกันได้ ถ้าเด็กไม่มีใจ อิจฉาริษยาตั้งแต่เริ่มต้น มันก็ไปเข้ากับกลุ่มนี้บ่ได้ มันขึ้นอยู่กับโตเด็กน้อยนำ ศีลเสมอกัน มันก็ไปตามกันได้ เด็กคนหนึ่งสร้างผลงานเชิดชูวง เฮ็ดให้มีวงขึ้นมาอีกหนึ่งวง สร้างงานให้กับคนจำนวนมาก ให้มีที่อยู่ ให้มีที่อาศัยในการทำมาหากิน แต่พวกซุมนี้กลับบ่ได้เล็งเห็นถึงบุญคุณที่เขาสร้างมา กลับมาแข่งชิงดีชิงเด่น มาบูลลี่ว่าเขาต่างๆ นานา เพื่อให้ตัวเองดูเด่นดูดี สิ่งเหล่านี้มันก็เกิดจากจิตใจที่มืดบอด จิตใจที่มืดมน หลงกับคำสรรเสริญเยินยอ จอมปลอมกะว่าได้ ดังนั้นตื่นตั้งแต่บัดนี้ยังบ่สาย สร้างภาพลักษณ์ใหม่ๆ ให้มันดีๆ ต่อสังคม ต่อองค์กร มันสิได้รับผลดีต่อโตเจ้าของเอง เอา สำหรับคลิปนี้ฝากตอนเรื่องราวเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม